สวัสดีครับ บริษัท อาร์ ที ที Trading นะครับ ตัวนี้เป็นคลิปที่สองต่อเนื่องจากคลิปแรกที่เราใช้ เกรดอุตสาหกรรมนะครับ ตัวนี้ สิบแปด ลิตรต่อนาทีนะครับ เกรดมืออาชีพตัวนี้ สิบสาม ลิตรต่อนาทีนะครับ เราจะมาทดสอบบนเงื่อนไขเดียวกันนะครับ มอเตอร์ตัวเดียวกัน ห้าแรงม้า รอบเร็ว สองพันแปดร้อย รอบนะครับ เอาทดสอบครับ ที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเห็นได้ชัดคือ บนเงื่อนไขเดียวกันทุกอย่าง ตัวเกรดมืออาชีพ สิบแปด ลิตรต่อนาที ได้ที่แรงดัน สองร้อยสามสิบ บาร์ เกรดมืออาชีพ สิบสาม ลิตรต่อนาที ตัวนี้ได้อยู่ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ ซึ่งจะแตกต่างกัน แปดสิบ บาร์ เหตุผลคือค่าอัตราการไหลนะครับ อัตราการไหลมาก หัวปั๊มมีแรงอัดมากกว่าก็ย่อมทำแรงดันได้สูงกว่า แล้วก็ มอเตอร์ก็จะกินกระแสมากขึ้น เพราะว่า ใช้กำลังในการขับเคลื่อนมากขึ้นกว่าเดิม เราจะเปรียบเทียบให้เห็นว่า สิบเอ็ด แอมป์กับ แปด แอมป์ต่างกันอยู่ ห้า แอมป์ ก็อยู่ที่ความเหมาะสมว่าลูกค้าทำงาน ที่แรงดันเท่าไหร่ เหมาะสมกับงานที่ลูกค้าใช้ แล้วก็ เครื่องทำงานได้ต่อเนื่อง มอเตอร์ไม่ร้อนจัด ทำงานได้ทั้งวัน ก็จะถือว่าเป็นประสิทธิภาพสูงสุดที่ได้รับกับเงินที่เราจ่ายไป อันนี้เป็นข้อควรคำนึงในการเลือกใช้ของนะครับ ขอบคุณครับ